CJ Express ม้ามืดแห่งธุรกิจค้าปลีกที่ทำกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัพทุกปี เขาทำได้ยังไง พลิกธุรกิจด้วยไอเดียวันนี้กับผม จอห์นเฉลิมวงศ์ครับ ปกติทุกคนคงคุ้นเคยกับร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น อยู่แล้วนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าไม่นานมานี้มีร้านสะดวกซื้อภูธร CJ Express ก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งเต็มตัวกับยักษ์ใหญ่อย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยจุดขายของการเน้นจุดแข็ง แล้วไม่ทำอะไรเลยกับจุดอ่อนของตัวเองครับ การรู้จักจุดแข็งของตัวเองเป็นเรื่องสำคัญ เพราะการทำอย่างเดียวย่อมมีประสิทธิภาพมากกว่าการทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน ถ้าเราพัฒนาและเรียนรู้ในสิ่งที่เราถนัด โดยไม่เสียเวลาไปแก้ไขจุดอ่อน คนจะมองข้ามจุดอ่อนของเรา และในวันนี้ผมเอาเคสของ CJ Express มาเล่าให้ฟังครับ CJ Express คือร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในเครือของบริษัทคาราบาวแดง ที่นำทีมโดยคุณเสถียรเศรษฐสิทธิ์ที่เข้ามาซื้อกิจการร้านค้าปลีกเจ้าใหญ่ในจังหวัดราชบุรี ก่อนจะขยายสาขาและเติบโตอย่างรวดเร็ว CJ Express รู้ตัวว่ามีคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่ามาก สนามค้าปลีกก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ลงสนามมาเล่นได้ง่ายๆ ไม่ว่าเรื่อง location อำนาจการต่อรอง หรือราคาที่คู่แข่งแทบจะยึดทั้งตลาดไว้กับตัว แล้วจะเอาอะไรไปสู้ ไม่ง่ายเลยนะครับที่จะหากลยุทธ์มาต่อสู้ในสนามที่ร้อนแรงแบบนี้ แต่ CJ Express รู้ดีว่าตัวเองมีความเชี่ยวชาญของตลาดแถบภูธรจึงใช้จุดแข็งมากลบจุดอ่อนของตัวเองได้ ดังนั้นถึงแม้จะเป็นร้านสะดวกซื้อเหมือนกัน แต่ CJ Express ก็ไม่ขายของแบบเดียวกับ เซเว่น ที่มุ่งเน้นกลุ่มสินค้าพวกอาหาร แต่ลงมาเล่นกับสินค้าอุปโภคบริโภคหรือไฮเปอร์มาร์เก็ตชนกับมินิบิ๊กซีโลตัสแทนไฮเปอร์มาร์เก็ตคือการรวมกันของซูเปอร์มาร์เก็ตและห้างสรรพสินค้า ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เวลาเราไปเดินโลตัสเนี่ยเป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตเพราะว่ามีทั้งร้านอาหาร มีทั้งธนาคาร มีทั้งร้านขายเครื่องกีฬา หรือแม้แต่ร้านตัดแว่น จุดอ่อนสำคัญคือการที่เป็นเจ้าใหม่ในตลาดค้าปลีกที่แข่งกันด้วยราคาและทำเลที่ตั้ง บวกกับต้นทุนสูง ใครที่เป็นเจ้าตลาดที่ลูกค้าติดแบรนด์มาก่อน มักจะได้ทำเลที่ดีและต้นทุนที่ดีไปก่อน เรียกว่าได้เปรียบทั้งเรื่องการต่อรองราคาและการเข้าถึงลูกค้า แต่ด้วยเหตุผลนี้ทำให้ CJ Express ยังไม่ขยายสาขาไปทางภาคอีสานมาก เพราะต้นทุนทางด้านโลจิสติกส์สูง โดยเลือกที่จะหันไปหาลูกค้ากลุ่มนอกเมือง จับตลาดที่ยังมีช่องว่างให้ไปและตัวเองรู้จักเป็นอย่างดี จากการขายคาราบาวแดงมาอย่างโชคโชน CJ Express รู้ดีว่ากลุ่มลูกค้าของตัวเองคือแม่บ้านและผู้ใช้แรงงาน เขาจึงพยายามเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในพื้นที่นั้น และขายเฉพาะสินค้าที่ลูกค้าของเขาต้องการจริงๆ เน้นความสะดวกไม่ต้องนั่งรถเข้าเมือง ก็เจอทั้งซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านกาแฟ เครื่องซักผ้า CJ Express ใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมืองตีตลาด โดยพุ่งเป้าไปที่การขยายสาขาในแถบชานเมือง เน้นที่นิคมอุตสาหกรรมและผู้ใช้แรงงานที่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เพราะมีกำลังซื้อสูง เริ่มจากต่างจังหวัดแล้วค่อยๆตีจังหวัดรอบนอกกรุงเทพเข้ามาเรื่อยๆ โดยไม่ชนกับคู่แข่งแบบจังๆ ใช้วิธีสกิดจากชานเมืองเข้าสู่เมืองแบบไม่รีบร้อน เดินตามเกมที่ตัวเองเชี่ยวชาญ ด้วยแนวคิดร้านซูเปอร์มาร์เก็ตสะดวกซื้อของคนไทยเพื่อคนไทย พร้อมสโลแกน ครบ พบทุกสิ่ง ถูกจริง ทุกวัน เป็นสโลแกนที่จำง่ายแล้วก็เข้าใจได้ทันที CJ Express เข้าใจ Consumer Insight ได้ดีมากๆ อย่างการเปิดสาขาทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะใช้คุณแอดคาราบาวและคุณเสถียรสองผู้บริหารของ CJ Express เนี่ยมาเป็น brand ambassador สร้างให้เกิดภาพจำในการเปิดสาขาทั่วประเทศ การใช้พรีเซนเตอร์เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นทางลัดที่ทำให้คนจำแบรนด์ได้ แต่ก็มีข้อควรระวังเช่นกัน คือบางครั้งเนี่ยการใช้พรีเซนเตอร์เนี่ยทำให้ consumer จำพรีเซนเตอร์ได้ แต่จำไม่ได้ว่าแบรนด์อะไร ในกรณีของ CJ Express การใช้พรีเซนเตอร์เพื่อคุยกับคนรอบนอกเมือง ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีมาก ๆ เพราะเหล่าเซเลบและดาราเหล่านี้มีอิทธิพลกับกลุ่มเป้าหมายสูง ลองไปดูภาพยนตร์โฆษณาของ CJ Express กันครับ
นี่หล่อน ไปซื้อของมาตามนี้ให้ครบนะ ตามงบที่ฉันกำหนดแปรงสีฟันยาสีฟันชา นม แชมพู ผงซักฟอกอ้าวสารอาหารแห้งน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ยาวขนาดเนี้ย ส่งไลน์มาได้ไหมคะ
ว้าวคุณคุณนายคะมันมันยอกย้อนค่ะ มันเถียงคุณนายค่ะ นี่ ยอกย้อนฉันเหรอ ไปซื้อมา น้ำหน้าอย่างหล่อนนะทำไม่ได้หรอกไป
หนังเรื่องแม่ผัวนี้เป็นการล้อเลียนละครน้ำเน่าที่กลุ่มเป้าหมายชอบดู แล้วมาบิดเรื่องราวเพื่อขายในสิ่งที่แบรนด์อยากสื่อสาร แต่ความจริงด้วยกลุ่มเป้าหมายที่ชัด ทั้งแม่บ้านและชาวโรงงาน สามารถเอา Consumer Insight ของคนสองกลุ่มนี้มาเล่นได้อีกเยอะ ลงสนามมาแล้วกว่า สิบห้า ปี CJ Express วันนี้มีสาขาทั่วประเทศกว่า ห้าร้อยแปดสิบ สาขา และยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องลองมาดูตารางอันน่าเบื่อนี้นิดนึงนะครับ จะเห็นได้ว่า CJ Express เติบโตกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขยี้ร้านค้าอื่นๆได้อย่างขาดลอย เป็นร้านค้าที่พยายามเป็นมากกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างแท้จริง ไอเดียดีๆที่ได้จากการดู CJ Express มีอยู่ ห้า ข้อด้วยกัน ข้อ หนึ่ง ลงไปจับกลุ่มลูกค้าและพื้นที่ที่ตัวเองถนัด ข้อ สอง ทำสิ่งที่ตลาดไม่มีและผู้บริโภคต้องการ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีทั้งแผนกเครื่องสำอาง มีบริการซักผ้า และยังมี ดี ไอ วาย ของแต่งบ้านด้วย ข้อ สาม ไม่แข่งในสิ่งที่เรายังสู้คู่แข่งไม่ได้ เน้นแข่งกับตัวเอง ข้อ สี่ พัฒนาสิ่งที่มี เพิ่มบริการความหลากหลาย เป็นมากกว่าร้านสะดวกซื้อ ข้อ ห้า ตั้งกลุ่มเป้าหมายให้ชัด และใส่ใจเรื่อง Consumer Insight ถ้า CJ Express อยากขยายสาขาให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย สาขาภายในปีหน้าผมว่าเขาทำได้ เพราะการคิดแบบขยายธุรกิจ การตีแบบกลยุทธ์ป่าล้อมเมือง และการเพิ่มสินค้าโดยที่ไม่หยุดนิ่งเนี่ย ผมว่าเข้าไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย สาขาแน่นอน ดูคลิปนี้จบแล้วอยากซื้อของที่ CJ Express แต่แถวบ้านไม่มีกด subscribe เลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาตั้งที่บ้าน